ชนานัง
โภชนานัง
สารีนัง
สาลีนัง
สัปปริวรัง
สัปปริวรัง
อุทกังวรัง
ทกังวรัง
อาคันฉันตุ
อาคันฉันตุ
ปริพุนฉันตุ
ปริปุนฉันตุ
สัพพทาติ
สัพพทาติ
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สันติอุ
สันติโอ
เทวนัง
เทวนัง
เตปิตุมเห
เตติตุมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อตัวเอง
นายชุติพลอัตโต
ขอน้อม
ขอน้อม
ถวายเครื่องสักการะ
ถวายเครื่องสักการะ
เครื่องบวงสรวง
เครื่องบวงสรวง
แก่องค์เทพพยดาทั้งหลาย
แก่องค์เทพพยดาทั้งหลาย
ทุกเหล่าภูมิ
ทุกเหล่าภูมิ
16 ชั้นฟ้า
16 ชั้นฟ้า
15 ชั้นดิน
15 ชั้นดิน
14 เหล่าภูมิ
14 เหล่าภูมิ
ขอองค์เทพธิดาทั้งหลาย
ขอองค์เทพธิดาทั้งหลาย
มารับเครื่องสักการะ เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
จงโปรดประทานพรให้พวกข้าพเจ้า
จงโปรดประทานพรให้ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อเลย
นายชุติพลอัตโต
จงโปรดประทานพร
จงโปรดประทาน
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อตัว ให้ถึงซึ่ง ความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง ให้มีโชค มีชัย ด้วยชยะ สิทธิธนัง ลาภัง โสถี ภัคยัง สุขัง พลัง สิริอายุจัก
สิริอายุ
วันโนจัก
วันโนจัก
โภคังวุฒิจัก
โภคังวุติจัก
ยัสวาสตวัสสาจัก
ทัสวาตวัสสา
ชีวสิทธิ
ชีวสิทธิ
พระวันตุเตสาธุสาธุ ปักธูปตามเครื่องสักการะ เอาแม่บ้านโปรยดอกไม้นะปักธูปแล้วโปรยดอกไม้เลย ปักธูปแล้วโปรยดอกไม้
ชยันตัวโพธิยาโม เล สัตยา นันนันทิวันพโน เอวันตะวันวิชโย โหหิชยันตุชยมันคะเลอปลาจิตปัน ลานเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเส เกจะพพุทธา นังอาคาป ตโตปโมทัตติตุนาคาตังสุมังคลังสุป ภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโหโต จตุเยทังพามจาเลสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปเนเทเตปทา ปทากินานิกตวานลพันตเทปทาคิเนจยันตวะ มัวเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโย หิจยาสุชยมังคะเลอปลาจิตปาลังเกติเสปทวิโปคะเลอภิเสเกตพพุทธานังอาคาปโตปโมตติตุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโตจตุเยทังความมัจจาเลสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปเนทิเตปทา ปทากินานิกตวานลพันตเทปทากิเนตยัน โพธิยาโมเลตกยานังนันทิวัต โนเอวังตวังวิชโยโหหิตยะสุชยมังคะเลอปลาจิตปาลังเกติเลปัทวิโปคะเลอภิเตเกตพพุทธานังอาคาปโตปโมตติตุนักขตังสุมังคลังสุปะปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจตุเยทังพามจาเลสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปเนทิเตปทาทินาปทาทินานิกตวานลพันตเทปทากิเนจยันตว ปิยาโม นันนันทิวัตโนเอวังตะวังวิจโยโหเหจยาสุจยมังอปลายชิตปานลังเกติเสปทวิโปทะเลอภิเสเกจะพพุท
เขาเตรียมไปแล้วเนี่ย
ธานังอาคาปะโต
ป๋าเขาเตรียมไปแล้วเขาเตรียมไปแล้ว ไม่รู้อยู่ไหนถามว่าเนี่ย
ปะโม สติสุนัข
เห็นเขาถือมาเขาเตรียมทำสำลีอะไรมาแล้วอ่ะ
ตังสุมังคลังสุปะ
ดูนะดูนะ
จุดธูป9ดอกแล้ว
ปาตังสุหุ
ปักด้วยกันก่อนนะครับ
ติตังสุขโนสุโมโหโตจตุเยทัง
ปักเลยจุดธูป9 ดอกปักเลย
นี่ไงนี่ไงป๋านี่ที่ต้นไม้อ่ะนะ
กัมมจา เรียสุปทางกินังกายกรร
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นแหละนั่นแหละ
มังวาจา
ให้คนมีส่วนร่วมถวายด้วยกัน
กัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเต
เขาจะ
ปทากินาปทากินานิกตวานลพันตาเท
เอานี่จุ่ม
ปทากิเน ตอนนี้ก็จะเป็นการเปิดพระเนตร ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนเทพเจ้า แห่งโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง เปิดเนตรเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ญาติโยมสาธุชน ที่มาร่วมบุญสหัสเนตโตเทวินโททิปจักขงวิโตทยิอิกะวิติพุทธสังมิโลกวิโท
ชัยยันโตโตยันชัยชัยยันติปริยันชัยชัยโตยันยันโตชัยชัยติลิตังชัยยะยันยะ
สหัสเนต โต เทวินโททิป จักขุงวิโสทยิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิโท
ชัยโตติยันชัยโตติยันติชัยปะโยยันชัยติเยเตติ
สหัสเนตโตเทวินโททิป
ชัยโยชัยยันยันโตชัย
จักขุงวิโสทยิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูชยันโต โพธิยา เลนสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยขอเหจยาสุจยมังคะเลอปลายจิตปันลังเกสีเตปัทวิปวะคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโต ปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตวจตุเยทังพามจาเรียสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลพันตเทปทากิเน